สกลนครเพิ่นบอกว่ามาได้จ้ามาได้จ้ามาได้จ้าว่าซั่นว่าร่วมกับเอิ้นไปเที่ยวงาน
เอิ้นไปหยัง
ทางสกลนครร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและภาคีเครือข่ายครับเตรียมจัดงานมหกรรมมูนมังอีสานเทียที่สิบห้า สกลมาคราฟต์นะกันยกระดับวัฒนธรรมอีสานสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สิบเก้าฮอนยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่บริเวณริมห้วยทรายมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารหนึ่งสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยผู้ผู้ซอยศาสตราจารย์ชาคิดชาคิดปีชานะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมราชภัฏสกลนครนะครับและการร่วมงาน
ค่ะ
ร่วมแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมมูนมังอีสานเทียที่สิบห้านะครับสกลมาคราฟต์นะฮะยกระดับวัฒนธรรมอีสานจัดขึ้น สิบเก้า ฮอยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับเพื่อที่จะตอบสนองนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมฟื้นฟูสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของสกลในคงอยู่ก็มีประชาชนผู้สนใจนะครับเข้าร่วมงานเป็นจำนวนหลายคนเลยทีเดียวครับ
ภายในงานก็มีกิจกรรมที่สำคัญค่ะ มีการเสวนาวิชาการ สกลศิลปะและงานฝีมือสู่ตลาดต่างประเทศ มีการประกวดแข่งขันสรพัญญะส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม มีการแข่งขันเต้นพร้อมคุณโจอี้ชื่อว่าอีสาน
ครับ
Cover Dance Contest นะคะ
กุ้งชนะ
อืม คือวางสัน
อืมกุ้งเต้น
<laughs> การจัดนิทรรศการแบบมีชีวิตนะคะ เป็นการสาธิตวิถีชุมชนสกลคราฟต์วิลเลจและการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดนิทรรศการต่างๆ มีการแสดงดนตรีพื้นเมือง การแสดงของชมรมแกนศิลป์ราชพฤกษ์ การแสดงของศิลปินพื้นถิ่นเทือกเขาภูพานเก้านะคะ และก็มีการแสดงหมอลำกรย้อนยุค จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครค่ะ มีการแสดงหมอลำแล้วยังไม่พอแสงสีเสียง ณฤมิตวิจิตรศิลป์แดนดินสกลนคร
อืม
ก็มีคือกันนะคะ และก็พาป้าบุญกองเข่าเทือที่หกของกองพัฒนานักศึกษาพร้อมค่ะ
ครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นอีหยังนี่ บุญพระเวท
<laughs> บุญพเวท
นะฮะ บุญพระเวสสันดร
หรือบุญพเวทนะคะ นี่ก็ให้เด็กๆเยาวชนนะคะ รุ่นใหม่ได้เรียนรู้
อืม